ใช่จ้ะ ภาพที่ทุกคนเห็นนี้นี่คือที่พักในตัวอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะจ๊ะ เป็นที่พักชิลๆมันในตึกมีแค่4ห้องเท่านั้น ใครที่ชื่นชอบความสงบเรียบง่ายที่นี่น่าจะตอบโจทย์ เพราะที่นี่คือ Farm Duck Resort ทองผาภูมิจ้ะ วันนี้เราก็เลยจะพามาดูข้างในห้องว่าเป็นอย่างไรเผื่อว่าใครกำลังหาที่พักในตัวอำเภอทองผาภูมิอยู่นะ
โอ้ยห้องดีมาก ห้องดีมาก อันนี้ก็คือห้องนอน เห็นไหมห้องนอนให้ดูห้องน้ำปึ้ง ปึ้ง อันนี้คือห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำ อันนี้ก็โซนอาบน้ำปึ๊ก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  ชอบมากอันนี้คือนั่งลี่คู่ นี่กระชัวกระซัวกระซัว และตรงนี้ขอนำเหนอ ว้าว my god ดีมาก ดีมาก นี่ตรงนี้มีอ่างน้ำ มีอ่างน้ำ โอ้โหเพดาน เห็นท้องฟ้าเลย
ไหน โอ้
โอ้ my god
ดีมากอะ
สวยมาก ไม่ผิดหวัง
เออ
ไม่ผิดหวัง โอเค เดี๋ยว ตามนั้น ฟิลนี้ โอ้ยดีมากเลย อันนี้คือ อ๋อ
โอ้ ไฟสวยด้วย
อ๋อ เปิดไฟตรงนู้นได้ เฮ้ย โอเคเลยอ่ะ
โอ้โห
ดีมาก สำหรับเราดีเลยห้องนี้
ว่า คืนเท่าไหร่
3,000
โอ้ยโอเค ราคานี้โอเค
3,000
โอ้ย
ดีงาม
โอเคเลย
แต่ในห้องล่างไง ห้องบนมันจองเต็ม
ข้างบนมีอย่างนี้ป่ะล่ะ
เหมือนกัน
เราแล้วมันทำได้ไงอ่ะ
เขาก็เอาตึกนี้มีแค่4ห้อง ก็วางแบบหมุนรอบเลย
อ๋อ
วางให้ตำแหน่งไม่ตรงกันนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ทำเหมือนกันได้ทุกห้อง แต่ข้างบนมันก็ถ้าเปิดกระจกมันก็จะเป็นวิวสวนไง
เออ
เนี่ยข้างนอก จะเป็นวิวแบบนี้ แต่ละคืนเราได้ห้องข้างล่าง มันก็จะเป็นวิวสวนข้างล่าง แต่ถ้าห้องข้างบนมันก็จะเป็นวิวสวนที่มันแบบ ปังปังกว่านี้เห็นไหม ปิดไว้ นี่ถ่ายรูปสวยนะ ตรงนี้คือจะถ่ายรูปสวยเลย ปึ้ง เฮ้ยดีมาก ดีอ่ะชอบ คือชอบมากที่นี่ ทำไงดี ชอบ เก็บตังค์ไว้มาอีก เนี่ย อันนี้ก็จะมีแบบว่าให้นั่งทำงานใครที่แบบว่ามาทำงานอะไรเงี้ยมาพักผ่อนหย่อนใจก็มานั่งทำงานด้วยอะไรเงี้ยนะ ดีนะที่นี่ โอเคนะจ๊ะอ่ะ ประมาณนั้น ใครอยากมาก็ลองมาแล้วกัน ฟาร์มดักรีสอร์ททองผาภูมิ พาดูสวนหน่อยดิ พาดูสวนหน่อยดิ นี่ก็คือรอบๆนี่
นี่ไงนี่ไง นี่ไงให้เดินเนี่ย
ไม่แป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ ไปไง นี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูสวนกัน อันนี้คือตึกที่เราอยู่ก็จะมีแค่นี้ เขามีแค่4ห้องเองนะ มี4ห้อง feel exclusive เวอร์ feel exclusive นี่นะ อ๋อนี่เป็นโซนคาเฟ่เหรอ
นี่ไงฟาร์มดัก
นี่ไง ฟาร์ม duck ก็ต้องมี duck เธอร้องทำไมอ่ะ เธออย่าร้อง เธอร้องทำไม เธออย่าร้องนะ อย่าร้อง ร้องไม่ดี มันเหมือนมันกลัว
มันกลัวมันตกใจ
ดูเหมือนเขาดูเหมือนถือไม้มาปะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนถือไม้มาฟาดมาถือกล้อง นี่ไงเขาทำคาเฟ่เหรอ
อืมกำลังทำอยู่ เราเดินไปตามทางนี้ไหม
ก็แล้วแต่ ดูนี้อันนี้เขาก็กำลังทำเพิ่มต่างๆนานา อ๋อ นี่ก็จะเป็นอีกหลัง อ๋อเขามีทำเพิ่มอีก2หลัง นี่ไงที่เขาจะทำเพิ่ม
อ๋อ
2หลัง
เออ
เป็น feel แบบบ้านเดี่ยวบ้านอะไร ก็ feel นี้ พี่สาว ใครจะมานะ ก็ลองดู ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆแล้วกัน Farm Duck Resort นะจ๊ะ ส่วนตัวชอบมากเลย นู่นไง อ๋อ เราได้โถงใหญ่พอดีนี่หว่า
ใช่
โถงใหญ่สุดอะ
เราต้องเป็นดักหนึ่งดีสุด
duck หนึ่ง duck หนึ่งก็คือได้ห้องโถงใหญ่โล่งๆ
อ่ะหลังจากที่นอนไปหนึ่งคืนก็ รู้สึกอิ่มเอมเปรมปรีนะจ๊ะเราก็จะมากินข้าวเช้ากันที่นี่ก็จะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะจะเป็นเมนูอาหารที่เขา fix เอาไว้ให้นั่นเองก็จะมีเมนูให้เลือกเนาะวันนี้เราก็เลือกเป็นข้าวผัดไก่นั่นเองเพราะว่าไม่ได้อยากกินอะไรที่มันยุ่งยากนะจ๊ะทุกคนก็ตอนเช้าก็เดินมาตรงที่โซนคาเฟ่ได้เลยเนาะก็จะมีน้องๆนะฮะมาคอยต้อนรับนะจ๊ะข้างในคาเฟ่ก็บรรยากาศแบบนี้จะเป็น feel เรือนกระจกนะมองไปข้างนอกก็จะเห็นวิวต่างๆนานาเป็นวิวแม่น้ำแควน้อยนั่นเองนะจ๊ะทุกคนอ่ะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยตื่นเช้ากับบรรยากาศทองผาภูมิที่เย็นฉ่ำชื่นใจในช่วงเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะจ๊ะทุกคนแล้วก็มานั่งกินข้าวท่ามกลางบรรยากาศป่าไม้ล้อมรอบแบบนี้รู้สึกว่าประทับใจสุดๆนี่ขนาดเป็นคนทองผาภูมิเองนะได้ลองมาใช้ชีวิตในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นของอำเภอทองผาภูมิก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะจ๊ะ
ข้าวเช้าจ้า ข้าวเช้าน่ากินมาก ข้าวเช้าพร้อมกับบรรยากาศ แบบนี้ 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 แบบนี้
แล้วก็ทางรีสอร์ทเนี่ยอยู่ติดกับ แม่น้ำแควน้อยนั่นเอง ดังนั้นคือทางรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีทางลงให้เราเดินลงไปเดินเที่ยวตามริมน้ำได้เวลาน้ำลดเนาะช่วงนี้ช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงที่น้ำลดนั่นเอง เราก็สามารถที่จะเดินลงมาเล่นน้ำเบาๆได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะก็ถือว่าโดยรวมโอเคมากๆนะฮะทุกคนใครที่อยากจะลองมาพักผ่อนแบบจริงๆ เราว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่า private exclusive เพราะว่าด้วยห้องมันมีจำนวนน้อยด้วยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็บรรยากาศต่างๆ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะจ๊ะ
ไปละ bye bye see you ไปไหน มา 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 ไม่กลับ โอเค ทิ้งท้ายไปด้วย อันนี้นะจ๊ะทุกคน ไปละ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ที่นี่ฝากไว้ด้วย ที่นี่ฟาร์มดักรีสอร์ท ทองผาภูมิกาญจนบุรีจ้ะ บุยบุย บอกเลยว่าประทับใจที่นี่มาก I love ที่นี่มาก Farm Duck Resort นะจ๊ะ